โทษทีเมื่อกี้เพื่อนโทรเข้ามา ทีแรกพ่อสูบลงสระเลยนะครับ นี่ครับ ไอต่อคลิปเมื่อกี้นะ ทีแรกพ่อสูบลงสระเลยคลิป3ก็แล้วกันเป็นคลิป3นะครับ แล้วมาพักน้ำแล้วก็สูบเอาเครื่องเล็กสูบขึ้นนะครับ มันก็คือมันจะเปลืองไฟ ก็คือ สูบจากตรงนู้นมาลงตรงนี้ ผมบอกแกว่า มาลงสระนี่ครับ มันก็จะเป็นการสิ้นเปลืองพลังงานนะครับ สิ้นเปลืองไฟแล้วก็น้ำมันของเราไม่ใช่ไฟหรอกเป็นน้ำมันนี่แหละ ครับ ก็คือมันจะเกิดการสูญเสียคือน้ำลงมาลงในสระแล้ว มันก็จะเกิดการสูญเสียน้ำขึ้นอีกทีนึงละก็คือสมมุติลงมา5 ลิตรอย่างเงี้ย ลงไปดินมันก็พอลงสระปุ๊บมันก็ไม่ได้เก็บ ได้5 ลิตร 100%หรอก แล้วไปสูบขึ้นอีกมันจะเสียหลายรอบนะครับ ผมก็เลยบอกพ่อว่า ทำไมไม่สูบลงนาไปเลย เพราะว่านาข้าวไม่ต้องพักน้ำหรอก เดี๋ยวมันพักเองมันเป็นที่ทุ่งใหญ่อยู่แล้ว สูบลงไปเลยครับ นี่สูบลงไปเลย สูบลงนาไปเสร็จ ถ้าเกิดว่า ใช้เวลาสูบลงนา ถ้ามันเต็มจริงๆถ้ามันเต็มเราก็ปล่อยวนลงสระมา ก็จะเป็นการประหยัด น้ำมันของเรา ไม่ต้องใช้เครื่องเล็กดันขึ้นไปอีกที ส่วนตรงนี้เสร็จปุ๊บ พอมันเต็มเราก็ปล่อยลงสระเราทำท่อไว้แล้ว ก็ไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวผมขอปลูกต้นไม้ต่อก่อนนะ ตัวนี้ก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงถังใหญ่กำลังสั่งมานะครับ เพราะว่าผมจะใช้สังเคราะห์แสง ส่วนตัวผมนะจะใช้สังเคราะห์แสง พวกนี้ มะค่าอย่างเงี้ย ก็ปลูกไว้ อันนี้มะฮอกกานีหรือว่า น่าจะเป็น ไม้แดงมะฮอกกานีครับตัวนี้ไม่ใช่ไม้แดงมันคล้ายๆกัน ตัวนี้พยุง ไม่ตายหรอกครับผมปลูกเนี่ยเกิดอย่างเดียว โอเคนะครับ ผมขอจบไว้แค่คลิป3นะครับ ไอตัวเรื่องเครื่องปั่นไฟอาจจะนอกประเด็นไปหน่อย ก็ฟังดูเอาแค่ที่เป็นสาระ ไม่เข้าใจสามารถสอบถามผมได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น งานช่างทุกอย่างเลยครับ เครื่องใช้ไฟฟ้า อะไรพวกนี้ แต่เครื่องยนต์ผมไม่ชำนาญนะครับ ผมไม่ทำ สมัยเด็กๆพ่อบอกมันเปื้อนมือ แต่พอโตขึ้นมามันเป็นรายได้ดีมากนะเครื่องยนต์ โอเคครับผม เดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ไอ้ดัง